สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 Cab 4 4 ประตู 4x4 3.0 M เกียร์ออโต้ 6 สปีด สีเทาโอเพกใหม่ หรือว่าสีเทาแลมโบใหม่รุ่นใหม่ปี 2024 นะครับ รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,257,000 บาทนะครับ 1,257,000 บาทนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Top of the Line ของ Isuzu D-Max เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ปี 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ V-Cross 4x4 ปี 2024 นะครับ ก็จะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi LED ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยที่เป็นได้ทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะครับ กระจังหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ 3D Dimension ดีไซน์ใหม่ รูปทรงเขี้ยวเล็กแบบนี้เลยนี่เป็นสี two-tone นะ ตรงนี้เป็นสีเทาดำแบบเงาเงาส่วนตรงเขี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นสี Black Chrome หรือว่าสีโครเมียมรมดำนั่นเองนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับ แล้วก็รังผึ้งด้านในก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย กันชนหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับชุดตกแต่ง front bumper guard ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่เป็นสีเทานะครับนี่สวยงามดุดัน ตามแบบฉบับ V-Cross เลยทีเดียว แล้วก็ชุดตกแต่งตรงนี้นี่แถบตรงนี้เลยเป็นสีเทาดำนะครับถือว่าสวยงามดุดันจริงๆนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีก 2 จุดที่กันชนหน้านะครับ ส่วนที่กระจังหน้าก็อีก 2 จุดรวมเป็น 4 จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ สีเทาดำแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ แล้วก็ใหม่ล่าสุดนะครับนี่ช่องครีบแรงดันลมนะครับนี่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ต้านอากาศได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับนี่ Air Curtain นะครับนี่ช่องครีบแรงดันลมนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้ง 4 ฝั่งดีไซน์ใหม่แบบสีเทาดำแบบนี้เลย สวยงามดุดันจริง ๆ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็เสริมด้วยคิ้วฝากระโปรงหน้าเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับนี่ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่สีเทาดำแบบนี้เลยลาย 6 ก้านขนาด 18 นิ้วของปี 2024 นะครับ พร้อมยาง 265/60 R18 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนส่วนด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บันไดข้างก็จะเป็นบันไดข้างแบบสีดำด้านตัดกับแถบสีเทานะครับนี่ดีไซน์สวยงามดุดันแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างก็เป็นแบบสีเทาตัดกับสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับโลโก้ V-Cross แบบโครเมียมนะครับกระจกบังลมหน้าเป็นแบบ IR cut นะครับใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ Built-in Auto พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับกล้อง ADAS เวอร์ชันใหม่นะครับมุมมองที่กว้างตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ได้อย่างชัดเจนและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างก็ยังเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีราวหลังคาสีเทามาให้ด้วยนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ นี่ล้อลายนี้ถือว่าสวยงามดุดันจริงๆระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน3แผ่นพร้อมโช้คอัพด้วยนะครับรองรับการบรรทุกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สติกเกอร์สัญลักษณ์ 4x4 Diff Lock ดีไซน์ใหม่นะครับนี่รุ่นนี้ 4x4 พร้อม Electronic Diff Lock นะครับแล้วก็ มีชุดแต่งขอบกระบะหรือจะเรียกว่า sport bar ก็ได้นะครับนี่ กระจกบานหลังก็ยังมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยพื้นปูกระบะก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่แบบ3ชั้นแบบนี้เลยไฟท้าย LED 3 ชั้นนะครับ Triple Armor นะครับนี่ สว่างชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยนะครับแต่ว่า ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับไฟหรี่และไฟเบรกเป็นแบบ LED 3 ชั้นถือว่าสวยงามจริงๆฝาท้ายกระบะก็เป็นดีไซน์ใหม่สวยงามเส้นสายดีมากๆเลยแล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะเป็นสีเทาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยโลโก้ Isuzu D-Max เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้ M นะครับนี่คือรุ่น M นะครับ กันชนท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ Built-in Integrated สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับนี่ขึ้นได้2สเต็ป ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก4จุดด้วยนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มจริงๆทั้งระบบเบรก ABS EBD BA เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติถุงลมนิรภัย SRS 6 ตำแหน่งนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ออกตัวในทางลื่น TCS ออกตัวในทางลาดชัน HSA ลงทางลาดชัน HDC นะครับ แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ESS นะครับเซ็นเซอร์กะระยะ 8 จุดรอบคันแล้วก็ ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor แล้วก็ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA แล้วก็ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอยรถ RCTB นะครับ ADAS ก็มีมาให้ครบเลยทั้ง เตือนก่อนการชน FCW Adaptive Cruise Control ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDA ควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อเหยียบคันเร่งผิดวิธี แล้วก็ ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง แล้วก็ระบบช่วย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อมีรถสวนมาในขณะที่เราจะเลี้ยวขวานะครับ นี่สุดยอดจริง ๆ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 TCX VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็รองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึง B20 ได้ด้วยนะครับ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็เป็นสีเทาดำพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless ที่อยู่บานคู่หน้านะครับ ภายในห้องโดยสารก็เป็นโทนสีดำนะครับ ตกแต่งใหม่ได้อย่างสวยงามหรูหรา ภายใต้แนวคิดมิอุระดีไซน์เลยทีเดียวนะครับ ของ V-Cross ก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับ แผงข้างประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำลายมิอุระดีไซน์นะครับ แล้วก็ลายดับด้านข้างที่เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีเทานะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็เป็นสีน้ำตาล กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock แล้วก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวากดพับกระจกมองข้างไปไฟฟ้า แต่ว่าระบบออโต้และการหนีบมีเฉพาะฝั่งผู้ขับนะครับ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีเทา พร้อมกับที่ล็อกและปลดล็อกประตูพร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับเบาะนั่งในรุ่นนี้จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้ สีน้ำตาลตัดกับสีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำตาลดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย มาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การปรับเบาะฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับ manual นะครับ คอนโซลด้านหน้าก็มาในแบบสีดำตัดกับสีน้ำตาลพร้อมตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าที่เป็นสีน้ำตาล ลายมิอุระดีไซน์ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังสีดำตัดกับสีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมแล้วก็มีปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัย แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับนี่แล้วก็มีปุ่มปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID แล้วก็แถบโครเมียมที่อยู่ตรงนี้นะครับแป้นพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินแล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เลย มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงาแล้วก็มีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ 4 ระดับเปิดปิด ESC TCS แล้วก็ตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติด้วยนะครับ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับ นี่ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนเกียร์แบบง่ายๆ สบายๆ Paddle Shift เลยนะครับนี่ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นสบายๆนะครับนี่ขับขี่สนุกสนานเลย มาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์ใหม่พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วดีไซน์ใหม่ถือว่าสวยงามแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัด แล้วก็มาตรวัดกิโลเมตรก็ย้ายไปอยู่ในจอ MID แล้วนะครับ วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบบุหนัง soft touch สีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีครีม แล้วก็มีช่องเก็บของด้านบน แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ ช่องเก็บของด้านบน แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างก็สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับ แล้วก็การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีน้ำตาลลายมิอุระดีไซน์นะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth สมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้สะดวกสบายเลยทีเดียว แล้วก็สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ แสดง การทำงานของ ADAS องศาการปีนไต่ทิศทางของล้อ ทิศทางการปีนไต่ของล้ออะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมอยู่ในจอนี้สำหรับ V-Cross 4x4 นะครับ แล้วก็มีทั้งจูนค้นหาเพลง คลื่นวิทยุ แล้วก็เร่งเสียงลดเสียงนะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซน แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ ช่องเสียบ power outlet แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C แล้วก็ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Part Time Terrain Command นะครับ 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับ มีช่องวางโทรศัพท์มือถือด้วย แล้วก็กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังเป็นแบบ manual อยู่นะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ทั้งบริเวณตอนหน้าแล้วก็ บริเวณตรงกลางนี่ตรงนี้เลยยังเป็นหลอดสีส้มธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำมาพร้อมกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟ ส่องสว่างทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ แต่งหน้าได้อย่างส่องแต่งหน้าได้สบายๆเลย เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบ Revtronic นะครับ เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียว แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นระบบลงเขา HDC มี Park Sensor แล้วก็มี Rough Terrain Mode นะครับ Rough Terrain Mode นั้นทำให้การขับเคลื่อนล้อหน้าทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายสะดวกสบาย พ้นทุกอุปสรรคเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็สำหรับล้อหลังนะ มี Electronic Diff Lock ช่วยนะครับนี่ ช่วยให้ผ่านอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เพราะจะกระจายไปยังล้อหลัง ให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ดีนะครับ แต่ว่าเบรกมือยังเป็นแบบ manual อยู่นะ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นแบบบุหนังสีน้ำตาล เดี๋ยวได้ด้วยสีครีม แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางด้วยนะครับนี่ โอเค ครบถ้วนกระบวนความแล้วเนาะนี่ถือว่าออปชั่นถือว่าครบจริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับนี่ สีเทาแล้ว ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ถือว่ากว้างขวางมากๆพื้นที่ก็นั่งสบายมากๆเลยเวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางพร้อมลุยประจนภัยได้อย่างไร้กังวลเลยทีเดียวนั่งสบายจริงๆนะครับแผงข้างประตูด้านหลังก็จะแบบนี้เลยนี่ ลำโพงมีทั้งหมด8ตำแหน่งนะครับนี่เพราะมีบนเพดานด้วยเนาะแล้วก็มีที่คอนโซลหน้าด้วยสำหรับลำโพงนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับนี่ เดี๋ยวได้ด้วยสีครีมดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยแล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยที่พักแขนตรงกลางนะ มีช่องเสียบ USB Type C ด้านหลังมาให้ด้วย1ช่องนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวางของวางโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงานะครับเย็นสบายแน่นอน กระเป๋าใส่ซองเอกสารใส่หนังสือก็ได้มีทั้งฝั่งเบาะ ผู้ขับเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหน้านั้นมีที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมมาให้ด้วยนะครับนี่ โอเคก็ภายในห้องโดยสาร ของ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 ปี 2024 ถือว่าสวยงามหรูหรากว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยทริมสีน้ำตาลนะครับปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสโดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Remote Engine Start ด้วยนะครับนี่ เอาละครับเดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับนี่ถือว่าสวยงามลงตัวดุดันจริงๆสำหรับ V-Cross 4x4 ปี 2024 สุดยอดจริงๆน่าใช้คุ้มค่า คุ้มราคากับราคาค่าตัว 1,257,000 บาทนะครับนี่ถือว่าสุดยอดไปเลย เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับสำหรับ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 4 ประตู 4x4 3.0 M เกียร์ออโต้สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ ก็ใครสนใจ หรือจับจองเป็นเจ้าของหรือนัดทดลองขับกันก่อนก็ได้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ทาราอีซูซุเชียงใหม่ทั้ง 10 สาขานะครับ 053 244 671-7 ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเชิญได้ที่นั่นนะครับกับทาราอีซูซุเชียงใหม่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่หรืออีก 10 สาขาที่เหลือก็ได้นะครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเชิญได้ที่นั่น ใครสนใจรถ Isuzu ทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกหรือมาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆก็สามารถมาที่ทารา Isuzu เชียงใหม่ทั้ง 10 สาขาได้นะครับ053 244 671-7 มาที่นี่กันได้เลยนะครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ